นายก ต้องดำเนินการอย่างไร เรามาดู คำถามคำตอบในเรื่องนี้กันนะครับ คำถามที่1ครับถามว่า ใครจะปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในกรณีที่ไม่มีนายก ตัวเลือกที่1ครับบอกว่าปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตัวเลือกที่2ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัด ตัวเลือกที่3ครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตัวเลือกที่4บอกคณะกรรมการการเลือกตั้ง คำตอบในข้อนี้นะครับกรณีที่ไม่มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็คือผู้ที่เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่งในรายละเอียดในเรื่องนี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2568 ได้มี หนังสือไปถึงประธานกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกจังหวัดครับ เป็นเรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล กรณีที่ไม่มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด คำตอบในข้อนี้ตอบตัวเลือกที่1ครับ ในคำถามที่2ครับ มาตราตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉบับที่5ที่กล่าวถึง การเลือกตั้งคือมาตราใด ตัวเลือกที่1บอกมาตราที่10ตัวเลือกที่2บอกมาตราที่13ตัวเลือกที่3บอกมาตราที่20ตัวเลือกที่4บอกมาตราที่26ท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับลองเลือกดูครับว่าท่านเข้าใจว่าเป็นมาตราไหนครับ แล้วก็ คำตอบในข้อนี้นะครับ มาตราที่ เป็นมาตรา ตาม พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่5ก็คือ มาตราที่13ครับในข้อที่2ตอบตัวเลือกที่2ครับ ในข้อต่อมาครับ ข้อที่3การดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในกรณีที่ไม่มีนายก กรณีที่ไม่มีนายกนะครับ ในกรณีที่ไม่มีนายก สามารถดำเนินการได้อย่างไร ในข้อนี้นะครับ ในกรณีที่ไม่มีนายก สามารถที่จะดำเนินการได้ อย่างไรในข้อนี้ เป็นเรื่องที่หลายท่านต้องบอกว่าเอ๊ะเป็นเรื่องที่บางครั้งอาจจะมีความเกี่ยวข้องนะครับ ว่าเอ๊ะในการ เลือกตั้ง ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็เราเห็นว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเป็นการเลือกตั้งที่ บางพื้นที่ก็จะมีการเลือกตั้งทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด บางพื้นที่ก็จะเป็นการเลือกตั้งทั้งในส่วนของ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็เป็นการเลือกตั้งที่ หลายท่านบอกว่า เรื่องของการบริหารงานบุคคลเนี่ยต้องทำยังไงในกรณีที่มีการเลือกตั้งแบบนี้นะครับ ซึ่งในรายละเอียดนะครับ ในข้อนี้ การดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล กรณีที่ไม่มี นายกสามารถดำเนินการได้ครับโดยปลัดครับ แต่ที่บอกว่าสามารถดำเนินการได้โดยปลัดเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับไม่ได้สามารถที่จะดำเนินการได้ในทุกเรื่องทุกประเด็นนะครับ ในหนังสือฉบับนี้นะครับได้บอกไปครับว่ากรณีที่ มีการดำเนินการอยู่ก่อนเหมือนกับมีการชงเรื่องไว้ก่อนแล้ว ก่อนที่จะนายกจะครบวาระเนี่ย สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้ดำเนินการเอาไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนการรับโอนการย้ายการเปิดกรอบตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ย ในแนวทางในการปฏิบัติตามหนังสือฉบับนี้นะครับ บอกว่าให้ ชะลอ ถูกไหมครับ ให้ชะลอเอาไว้ก่อนครับ นะครับให้ชะลอเอาไว้ก่อน ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นั้นในการดำเนินการตรงนี้นะครับต้องดูในรายละเอียดให้ดีว่าส่วนไหนสิ่งไหนที่สามารถดำเนินการได้สิ่งไหนที่ต้องชะลอเอาไว้ก่อน ประการต่อมาครับ ในข้อที่ 4 เรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานของปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ใครเป็นผู้ประเมิน ในเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานของ ปลัดนะครับถ้าถามว่าใครเป็นผู้ประเมิน ในแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ตามหนังสือฉบับนี้ เอาคำตอบเลยนะว่า ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ประเมินครับ แต่ก่อนที่จะถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับ ในรายละเอียดที่เป็น คำอธิบาย ให้เห็นครับว่า ในการประเมินเนี่ยนะครับ ผู้ที่เป็นผู้ที่มีบทบาทในการประเมิน นอกจากเป็นใช้คำว่าผู้ว่าการจังหวัดแล้วเนี่ย สิ่งที่เราอาจจะไปเจอในตัวเลือกในห้องสอบเนี่ยก็คือคำว่าผู้กำกับดูแล ซึ่งมีรายละเอียดในเรื่องของ ไปเชื่อมโยงกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง ในกรณีที่ออกคำสั่งทางปกครอง ผู้ที่มี ส่วนได้ส่วนเสีย หรือผู้ที่มีกฎกติกาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกคำสั่งทางปกครอง และมีคำอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของวิปกครองมาเกี่ยวข้อง แต่ในเบื้องต้นนะครับ ให้ท่านเข้าใจว่า ผู้ที่ประเมินผลของการปฏิบัติงานของปลัดเนี่ยนะครับก็คือให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ประเมิน ในคำถามที่5ครับ นโยบายใดที่ไม่ควรดำเนินการหากไม่มีนายก นี่ในข้อนี้เมื่อสักครู่พี่วุฒิและเพื่อนอธิบายให้เห็นแล้วครับว่าในกรณีที่ไม่มีนายกเนี่ยส่วนที่ควรไม่ควรที่จะทำเนี่ยนะครับคือให้ชะลอเอาไว้ก่อนในเรื่องของการย้ายหรือการโอนข้าราชการ ในข้อที่5ตอบตัวเลือกที่2ครับ ในข้อต่อมาครับ ในคำถามที่6ครับ ในคำถามที่6ใครมีอำนาจในการออกคำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการในกรณีที่ ไม่มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในเรื่องของการออกคำสั่งนะครับที่เป็นคำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนเนี่ยที่เป็นข้าราชการนะยกเว้นตัวของปลัดที่ไปรักษาการในที่ปฏิบัติหน้าที่นายกนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการท่านอื่นเนี่ยก็คือปลัดครับเป็นผู้มีอำนาจในการออกคำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนได้ยกเว้นตัวเอง ที่ไม่สามารถที่จะไปออกคำสั่งได้ก็จะไปแย้งกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองปี 2539 และที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วยในข้อที่6ตอบตัวเลือกที่2ครับ ในข้อที่7ครับหากมีการกล่าวหาข้าราชการว่ากระทำผิดวินัย ใครจะเป็นผู้ดำเนินการสอบสวนในกรณีที่ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้ถูกกล่าวหา ในข้อนี้ครับก็คือผู้ที่รักษาการแทนปลัดครับ ในคำถามที่8ครับการพิจารณาเรื่องขั้นเงินเดือนของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเกิดขึ้นตามหลักเกณฑ์ในข้อใด การเลื่อนขั้นเงินเดือนต้องเกิดขึ้นตามหลักความดีความชอบในข้อที่8ตอบตัวเลือกที่1ในข้อที่9ครับมาตราใดในพระราชบัญญัติที่กล่าวถึงการประเมินการปฏิบัติ งานของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาตราที่กล่าวถึงการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือมาตราที่36ในข้อที่9ตอบตัวเลือกที่1ครับ ในข้อที่10การสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนให้กับข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถเกิดขึ้นได้ปีละกี่ครั้งในปีงบประมาณ ในกรณีนี้ครับสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ปีละ2ครั้ง คือในรอบของเดือน มีนานะครับแล้วก็ในรอบของเดือน กันยาปีละ 2 ครั้งในข้อที่ 10 ตอบตัวเลือกที่ 2 ครับ ในข้อที่ 10 ตอบตัวเลือกที่ 2 นี่คือ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการบริหารงานบุคคล กรณีที่ไม่มีนายก ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่พลาดที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับและท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแบบทดสอบในชุดนี้ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นช่องทางในการแจ้งข่าวสารแจ้งความคืบหน้าในการสรรหาสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ทุกที่ทั่วไทยครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ท่านสามารถที่จะ รับชมการถ่ายทอดสดในการติวออนไลน์ได้ ท่านสามารถที่จะทำแบบทดสอบ ออนไลน์ได้ และก็สามารถที่ทำย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ เรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ